มีกะเห็ดลม เห็ดไข่ห่านไข่เหลียงนี่บ่มี
ก็มี มีแล้ว
อันตีบานพะเลอพะเลอนี่ตัวใด
ถุงสาวเจ้า
ถุงสาวบาทโอดโธ่
อันจีนี่ถุงร้อยนี่ถุงห้าสิบ
อันนี้ถุงร้อย
เจ้าอันนี้ห้าสิบ
ร้อย นี่ห้าสิบปองปีปองเดือน
เจ้าอันนี้จี
ฮะ
อันนี้เอาไปจีได้
โอ้เปิ่นลูกวัดปงน้ำห้อนมาเปิ่นจะมาเหมานี่นี่นอหวาน นี่ แม่ก้า แม่ก้าคนงาม นี่บ้านหนึ่งก็
บ้านสันโป่ง
บ้านสันโปงเต้าปีเจื้อบดนเป็นหนาม คนไข่เห็ดงามๆบ้านสันโป่งอ๋อ
แอวไปทั่วไทยแอวไปกินไปเข้าไปด้วยกันภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานแอวไปกินไป เมืองเหนือมีดีที่แอวยังมีแหมหลายละปูนลำปางเชียงไฮ้ไปแอวเชียงใหม่พดแม่ห้องสอนไปแอวพะเยาพดออกเมืองงาวเมืองแต่เมืองลองพอเปิ้นแข่งเฮือน้ำนองที่จังหวัดน่านพองาจางดำเรื่องกินเรื่องแอวนั่นเอปีรับประการแอวเหนือแอวใต้อีสานแอว
ท่องเที่ยวทั่วไทย กินไปแอวไปกับอ้ายหนานเอ ท่องทั่วเมือง เยือนถิ่นโบราณไหว้พระทำบุญ สบายใจ กินอิ่ม นอนอุ่น ได้บุญกันทั่วหน้า ไปกับอ้ายหนานเอ คนบะเก่าเข้าบะตาน Dr.Katanyou เรือนตุ่น ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แปด
ล่องไปตังใต้แม่ท่าบ้านกว้างผ่านเจ้าพ่อขุนตาลเมืองขีรางนครไผ่ไผ่ก็ห้องเป็นเมืองถ้วยกาไก่นั่งรถมาไปแอวไข่เมืองลำปาง ก็ข้าบ้านดีเจนานเอดังอันไปกินข้าวกินน้ำบ้านสาลาชัยกะว่าจะไปเอวหาได้สถานีเรดิโอปาร์ตี้ที่นี่ลำปาง พี่น้องลองฟังก้อยกันไปเตอเจ้า แม่ทะเมืองงาวแม่เหมาะเกาะคาเลวอายจะพาไปจังหวัดตากไปแอวเมละมาดไปแอวท่าสองยาง